อ่าตั้งแต่หน้าพิพิธภัณฑ์มานะครับแยกทีโอที มาจนถึงหน้ากสิกรไทยหน้ากสิกรไทยไปถึง แยกสี่แยกถนนชนะ
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะมาปิดน้ำตรงบริเวณที่มีการชำรุดแตกนะครับ ก็คือทางส่วนนี้เดี๋ยวจะมาปิดปิดให้ แล้วก็เดี๋ยวจะเส้นท่อตลอดแนวทางเท้า แล้วก็จะทำควบคู่กันไป ซึ่งปัจจุบันก็คือทางผมก็ยัง อ่อนไหวอ่อนแอก็คือจะเป็นท่อคอนกรีต โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้แตก ก็สาขาสงขลามอบหมายให้กับคุณภาเกียรติขยันจริงนะครับ เป็นทางผู้ดูแลในการในการดูแลในโครงการนี้นะครับ
ถ้าถ้าถ้าเราดูก็คือตำแหน่งตรง ที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
เสาก็จะหายไป มันก็จะเลย อยู่หน้าบริเวณหน้าหน้ากสิกรนะฮะอยู่ใกล้ๆกับตรงนั้นมันเป็นไร
ทางกททแล้วนะครับก็ยังยังมีมีมีอีกทีมหนึ่งที่จะ
แต่ส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาทราบรายละเอียดที่เราประชุมกันในห้องประชุม เพราะงั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญไปดูสถานที่ นะครับ เพราะว่าสถานที่อันนี้เนี่ยเราก็ได้มอบ ให้เป็นสถานที่สำหรับเทศบาลใช้เป็นออฟฟิศส่วนหน้าอยู่แล้ว
จะ ปิดถนนนะครับประสานประสานโดยใช้ที่
สิทธิ์มากขึ้นครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเพราะว่าเรากำลังหา
เพื่อให้จบภายในวันเดียวแล้วกลบคืนสภาพครับ เพื่อจะให้ ผ่านไปหนึ่งวันคือจบพร้อมลากลากท่อจมท่อไว้เลยครับ
ไฟฟ้านี่คือ อ่าตั้งแต่หน้าพิพิธภัณฑ์มานะครับแยกทีโอที
นี่ก็เพียงไฟถนนของเทศบาลซึ่งจะทำก็คงจะลงดินแล้วก็ทำให้โคมมันสวยงามเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่กระทบกันเนี่ยเดี๋ยวเราหลบได้ไอ้ตรงนี้เป็นส่วนที่สงขลาร่วมกับเทศบาลอีกเมื่อกี้ที่พูดถึงอ่ะผ่านไปถึงกสิกรไทยตรงออมสินเก่านะออมสินที่ยังสร้าง
เราก็คิดว่าจะเบียดสายไฟฟ้าของ ของเสาทุกช่วงเส้นนี้ครับมาไว้ด้านนี้ก็คงอีกไม่นานนะครับ